สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นแม่แรงตึกนะครับขนาด 10 ตันนะครับผมนะครับของ Total นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง แล้วก็วิธีการใช้งานจริงๆนะครับ เวลาใช้งานจริงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะครับก็จริงๆแล้วนะครับแม่แรงตัวนี้นะครับผม หาอยู่หลายรุ่นเลยนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยผมมีเป็นแม่แรงจะเข้อยู่นะครับแล้วแม่แรงจะเข้เนี่ยมันมีความสูง จากพื้นนะถึงระดับสูงสุดอะแค่ประมาณ 34 นะถึง 37 ประมาณนี้นะครับซึ่งรถผมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้มันเป็นรถกระบะนะครับแล้วมันสูงมากเลยครับมันใช้ไม่ได้ครับพอเราขึ้นไปยันได้นิดนึงนะแล้วดันขึ้นไปอีก 3-4 เซนอะล้อยังไม่ลอยเลยครับคือมันยังไม่สามารถที่จะนำมา ถอดล้อได้นะครับก็เลยไปมองหาแม่แรงชนิดหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าแม่แรงตึกนะหรือว่าแม่แรงแนวสูงแบบนี้นะครับซึ่งแม่แรงเนี่ยก็จะยกได้สูงกว่านะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือจะยกรถเตี้ยไม่ได้เลยนะเพราะว่า ระดับความสูงของเขานะครับผมนะครับระดับที่ต่ำสุดนะต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่23 เซนนะหรือว่า230 มิลนะครับคือถ้ารถที่มันเตี้ยกว่า23 เซนเนี่ยมันจะยกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่สามารถเอายัดเข้าไปใต้ท้องได้นะครับผมแล้วก็ครับระดับสูงสุดนะครับของเจ้าแม่แรงตัวนี้นะที่ผม ลองยกแล้วก็ วัดดูนะครับได้ประมาณ46 เซนเลยนะซึ่งสูงกว่าแม่แรงแบบจะเข้ประมาณ10 กว่าเซนได้เลยนะประมาณ12 เซนนะครับผมนะครับซึ่งน่าจะยกรถผมขึ้นได้นะครับผมนะครับก็เลยลองสั่งมาดูแล้วแม่แรงรุ่นนี้นะครับที่ผมไปเลือกซื้อเนี่ยมันมีตั้งแต่4 ตันเลยนะ4 ตัน 6 ตัน 10 ตัน 12 ตันแล้วก็ 20 ตันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ4 ตันเนี่ยมันจะอยู่500 กว่าบาทเองนะครับผมนะครับแล้วก็6 ตันก็กระเยบมานิดนึงอยู่ประมาณ600 600 ไปปลาย680 อย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยเลือกเป็น10 ตันมาเลยเพิ่มอีกหน่อยนึงนะครับซื้อมาประมาณ900นะครับผมนะครับก็ลองไปหาดูกันได้เองเลยนะตามองค์แอปอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับผมโอเคยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องสักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับ ครับโอเคครับตอนนี้ผมก็แกะมาหมดแล้วนะครับภายในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีด้ามนะด้ามนี้เอาไว้ปั๊มแม่แรงนะมันจะถอดมาต่อกันได้นะครับแล้วผมจะสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูนะครับผมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคู่มือนะครับหนึ่งเล่มเล็ก ๆ แบบนี้นะครับต่อมาเลยพระเอกของเราก็คือจะเป็นแม่แรงนะครับในส่วนของแม่แรงก็จะประมาณนี้นะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมน้ำหนักเอาเรื่องอยู่นะหนักอยู่นะครับเนี่ยนะครับแต่ตัวไม่ใหญ่นะตัวเนี่ยประมาณคืบกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะครับว่าขนาดมันเท่าไหร่นะครับผมนะครับขนาดที่ฐานนะจะกว้างอยู่ 12 เซนนะครับแล้วก็ฐานเนี่ยอยู่ประมาณ 11 เซนนะครับแล้วก็ความสูงตอนที่ยังไม่ใช้อ่ะ23 เซนนะครับผมนะครับแล้วก็ตัวหัวนะตรงข้างบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงหัวตรงนี้นะครับเนี่ยตรงที่เรากำลังหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนดูนะครับมันจะหมุนขึ้นมาได้สุดเลยนะ แล้วก็มันก็ไม่หลุดด้วยนะเนี่ยครับคือหมุนสุดแล้วมันก็จะไม่ถอดออกมาไม่ได้นะครับผมก็อันนี้ถือว่าเป็นโปรเทคที่ดีนะครับเพราะว่า ถ้าเราหมุนแล้วมันยังหลุดออกมาเลยเนี่ยบางทีเราเกินเกลียวไปอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราไปยันเนี่ยมันอันตรายนะครับผมนะครับส่วนที่เกินขึ้นมานะตรงนี้นะจะได้สูงสุดอยู่ที่9เซนนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะปั๊มขึ้นมาให้ดูนะครับว่า ขณะที่เราปั๊มเนี่ยนะครับถ้าเรายกตัวนี้ด้วยนะ ยกตัวหมุนตัว ที่หัวขึ้นมาด้วยแล้วเราปั๊มไปด้วยนะครับ มันจะมีความสูงเท่าไหร่นะครับผมนะครับนี่นะเวลาใช้งานนะครับก็คือว่าเราก็เอาตัวแกนนี่นะครับมาต่อด้ามอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นด้ามยาวแบบนี้นะครับแล้วก็เอาไปใส่ ด้านข้างตรงนี้นะครับด้านข้างตรงนี้มันจะมีรูเกี่ยวนะตรงนี้นะครับนี่นะรูเกี่ยวนี้พอเวลาเราโยกขึ้นนะครับมันก็จะปั๊มขึ้นมานะครับแต่ว่าตอนนี้ยังปั๊มไม่ได้นะครับผมเพราะว่าตัวปั๊มนะครับเขาจะมีวาล์วอยู่ตรงนี้ นะครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมวาล์วตรงนี้นะครับเนี่ยวาล์วตรงนี้นะครับมันจะหมุนได้ถ้าเราหมุนทวนเข็มก็คือเปิดวาล์วนะครับเปิดวาล์วก็คือตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันจะยุบตัวลงนะครับถ้าเราปิดวาล์วนะครับ ไฮดรอลิกมันจะไม่ยุบตัวนะเนี่ยเราถ้าหมุนเราหมุนตามเข็มนาฬิกานะ ก็คือหมุนเข้านั่นเองนะครับเนี่ยหมุนปิดไปนะปิดวาล์วนะครับผมนะครับแล้วเราโยกเนี่ยตัวปั๊มอ่ะมันจะกระโดดขึ้นมานะเนี่ยปั๊มมันจะเด้ง มันจะค่อยๆเลื่อนขึ้นมานะครับเห็นไหมนะครับแบบนี้นะครับผมนะครับส่วนด้านข้างตรงนี้นะเป็นวาล์วน้ำมันนะเราอันนี้เราจะไม่แกะไม่ยุ่งมันนะครับเพราะเขาเสร็จไล่ลมไล่อากาศมาแล้วนะครับผมนะครับก็เอาไว้ service แต่ละว่ามันคงไม่เสียครับเสียยากนะครับผมพวกนี้นะครับผม นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองปั๊มขึ้นมาให้ดูว่าปั๊มสูงสุดเนี่ยมันจะได้ ความสูงเท่าไหร่นะครับเนี่ยนะ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ปั๊มขึ้นมาสุดแล้วนะครับเวลาปั๊มสุดนะปั๊มสุดปุ๊บเนี่ย ไอตัวไฮดรอลิกเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นมานะแล้วก็ยุบตัวลงไปนะครับก็คือไม่ขึ้นแล้วนะครับผมเนี่ยแบบนี้นะเนี่ยมันไม่ขึ้นแล้วนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับพอผมวัดปุ๊บเนี่ยจากพื้นดินนะครับถึงข้างบนเนี่ย ถึงข้างบนตัวฐานข้างบนนี้เลยนะอยู่ที่ประมาณ46เซนครึ่งนะหรือประมาณ40มันไม่เต็ม47ดีนะ ผมให้ประมาณ46เซนครึ่งแล้วกันนะครับซึ่งมันก็ถือว่าทำได้สูงพอสมควรเลยนะครับผมนะครับแล้วเวลาเราที่เราเอาลงเราก็แค่หมุนเจ้าตัวฐานมาลงนะครับเดี๋ยวเวลาเราหมุนนะตรงนี้ลงปุ๊บมันจะลงนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับก็ให้เราเอาด้ามที่เขาแถมมาให้นะมันด้ามเนี่ยมันจะมีด้านหนึ่งที่เขาบีบไว้นะให้มันเป็นวงรีนะครับผมนะครับเราก็จะเอาไปเสียบเข้าตรง ตัววาล์วตรงนี้นะเพื่อจะทำการ หุบแม่แรงลงมานะครับผมนะครับก็แค่หมุนตรงนี้หมุนทวนเข็มนาฬิกานะพอผมหมุนปึ๊ดนะครับจะสังเกตได้ว่าไฮดรอลิกเนี่ยมันจะค่อยๆลงนะเนี่ยครับแต่นี่คือมันยังฝืดอยู่เพราะเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับเนี่ยเรากดได้เลยนะ เนี่ยเรากดมันก็จะยุบลงมานะครับผมไม่ต้องกดแรงแค่วางมือลงมามันก็ยุบแล้วนะครับผมถ้าเราปิดเนี่ยมันก็จะไม่ยุบนะครับจะอยู่แบบนี้เลยแต่ผมจะเปิดวาล์วแล้วจะหุบกลับไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ยมันจะ ค่อยๆนะครับ ยุบลงมาเรื่อยๆนะครับตามน้ำหนักมือที่เรากดนะ เนี่ยครับแล้วก็หุบตรงนี้เข้าไปเก็บเหมือนเดิมนะครับก็จากที่ผมได้จับแล้วก็ได้สัมผัสนะครับตัวงานก็ไม่ได้ขี้เหร่นะ เพราะว่าฐานเถินอะไรจุดเชื่อมอะไรเนี่ยเขาก็เชื่อมได้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ตัวเหล็กดูอะไรตัวเหล็กตัว body เนี่ยก็ดูแข็งแรงนะครับผมยกเว้นเจ้าตัวนี้นะมันดูแบบมันดูก้องแกงไว้หน่อยแต่มันก็ใช้งานได้นะเนี่ยมันดูแบบเหล็กเป็นท่อแต่มันก็ไม่ได้บางมาก นะครับก็ใช้งานได้นะครับแต่ตัวปั๊มเนี่ยโอเคเลยนะครับผมนะครับ หรือว่าเขาเอาออกแบบมาให้เราแบบเก็บง่ายเนาะเวลาเราถอดเก็บแล้วก็หมุนๆอย่างเงี้ยออกมาได้นะครับเนี่ยแล้วก็แค่หมุนแค่นี้ออกมาแล้วก็เอาไปเก็บได้เลยนะครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวผมเอาไปลองกับรถจริงให้ดูว่าเวลาเรายกจริงๆเนี่ยมันจะสามารถสู้แรงหรือว่าน้ำหนักรถได้ไหมนะครับผมนะครับคือเขาระบุไว้10 ตันเนี่ยอันนี้คือผมเผื่อไว้เยอะเป็นเท่าๆเลยนะครับจริงๆใช้แค่6 ตันก็พอนะครับผมนะครับรถกระบะแต่ผม เพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มอีกแค่หลักร้อยเอง100 200ผมก็เลยเอาเป็น10 ตันมาเลยนะครับผมนะครับประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปลองของจริงกันครับ ครับตอนนี้ผมก็เตรียมหน้างานไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลองเอาไม้ก้อนหนุนล้อหน้าไว้แล้วนะสองฝั่งเลยแล้วก็เตรียมขา3ขาไว้ลองนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะยก ขึ้นนะครับข้างหลังเนาะ นะครับขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเอาตัว3ขาไปวางดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมครับตอนนี้นะครับผมก็จะขึ้นแม่แรงแล้วนะครับวิธีการที่เราจะใช้งานและเราผ่อนแรงได้ก็คือเราแม่แรงไปขึ้นที่จุดที่เราต้องการจะขึ้นก่อนนะแล้วเราก็หมุน ตัวเมาส์เนี่ยขึ้นไปนะครับให้มันใกล้เคียงกับตรงที่เราจะขึ้นแม่แรงนะครับแล้วเราจะได้ไม่ต้องยกแม่แรงเยอะนะครับอย่างนี้เนาะ ครับตอนนี้ผมแม่แรงผมสามารถลอดเข้าไปสอดใต้เพลาได้แล้วนะครับผมก็ค่อยๆหมุนตรงนี้นะแล้วรถมันจะค่อยๆลงนะครับ เนี่ยครับมันจะไม่ลงพืชทีเดียวนะเห็นไหม มันจะค่อยๆลงนะ เนี่ยครับตอนนี้แม่แรงผมลงมาแล้วนะครับ นี่นะลงมาแล้ว ครับก็จะเห็นได้ว่ามันใช้งานไม่ยุ่งยากนะเห็นไหมนะครับตอนเราจะเอาลงนะเราก็เหมือนเดิมครับ ยันขึ้นไปนะให้มันติดเลยนะครับเราจะได้ไม่ต้อง ออกแรงยกเยอะนะครับ นี้ ก็หมุนนะครับ ปิดวาล์วนะแล้วก็โยกเลยครับ นี่ครับแค่นี้เองนะใช้งานง่ายมากเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอารถลงนะเราก็หมุนได้เลยนะครับ แต่ผมขอเอาสามขาออกก่อน นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอารถลงนะครับ เราก็หมุนนะครับ ตรงนี้นะ เนี่ยรถนี่อันนี้ผมหมุนนะมันค่อยๆลงแล้วเห็นไหม นะครับเนี่ย มันค่อยๆ smooth มากเลยนะครับ ถ้าเป็นแม่แรงจระเข้นะเวลาหมุนพุบมันจะพุบลงมาเลยนะ นี่ครับ นี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลย feel มันกดมันเบาแรงกว่าแม่แรงจระเข้เยอะเลยนะครับเพราะเวลาแม่แรงจระเข้เนี่ยเวลาเราขึ้นอ่ะ มันพอเวลาใกล้ๆสุดมันจะแข็งมากเลยครับกดแทบไม่ลงแล้วนะครับไอ้นี่เวลาเราใช้งานแล้วก็หมุนตัวนี้นะ ขึ้นไปให้มันไปรองอยู่ใกล้ๆกับตัวเพลาอ่ะนะแล้วเราค่อยไปยกนะครับมันจะได้ยกน้อยนะครับผมเนี่ยมันก็สะดวกดีนะครับแล้วมันก็ ใช้งานได้แบบโอเคเลยนะครับเมื่อกี้ที่ลองให้ดูนะก็ถือว่าโอเคทีเดียวแล้วก็ลงเวลาลงก็ smooth นะไม่ใช่แบบบิดปุ๊บแล้วมันพวบลงมาเลยนะครับมันก็ค่อยๆลงนะหรือว่ามันยังใหม่ก็ไม่รู้นะครับผมนะครับครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวแม่แรงตัวนี้ที่ผมซื้อมารีวิวนะครับผมนะครับก็ใช้งานได้ดีทีเดียวเลยนะครับผมก็กะว่าจะเอามาใช้แทนเจ้าแม่แรงตะเข้ตัวที่มีอยู่นั่นแหละนะครับเพราะมันเตี้ยนะตัวนั้นยกยากนะครับผมนะครับก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดี